สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชิญชวนน้องมาเรียนนะคะ
พวกเราเป็นนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้จะมาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ Could you please introduce yourself?
My name is Dami. I'm studying at English program and now I'm in Mathayom 1.
Hello, my name is Dear. Now I study in Mathayom 1.
Good morning, my name is Atisha Arunchayaporn, or you can call me Lana. I study in Street School in M3.
Good morning. My name is Tejasit Lunjayaporn. You can call me Adele. Now I am studying in M1.
ค่ะ ทำไมคุณพ่อถึงเลือกให้น้องเรียนโครงการ English Program เหรอคะ
ครับด้วยทุนเดิมน้องเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับก็เลยอยากจะพัฒนาส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจในภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ทำไมคุณแม่ถึงเลือกให้น้องเรียนโครงการ English Program เหรอคะ
ก็อยากจะให้น้องเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะปกติแล้วที่น้องเรียนที่เก่าเนี่ย คือน้องไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะฟังหรือสนทนาหรืออะไรเนี่ยจะโต้ตอบอะไรไม่ได้เลย ก็อยากจะเสริมทักษะการเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้มากกว่าการเรียนภาคปกติอะค่ะ
ค่ะ ทำไมคุณพ่อถึงเลือกให้น้องเรียนโครงการ English Program เหรอคะ
อ๋อเพราะว่าผมเห็นที่บ้านเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษนะฮะแล้วเราเริ่มให้เรียนตั้งแต่อนุบาลที่อนุบาลสมุทรสาครก็เป็น English Program ครับผม
Why did you decide to join the English program at this school?
I love to learn English and am interested in studying in future and doing work that requires to English to communicate.
Because I am interested in English and I want to improve myself in English.
If I can speak English in my daily life, it will be easier to communicate with the foreigner people. And I think the faculty that I gonna choose in college, it will use English to study. And the last one, I think if I have a chance to study abroad, I would like to choose the country that the people speak English.
ค่ะ ทำไมคุณพ่อถึงเลือกให้น้องเรียนโรงเรียนนี้เหรอคะ
ครับก็จากการที่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาระยะหนึ่งนะ โดยที่การศึกษาหาข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็โรงเรียนอยู่ใกล้บ้านด้วยครับแล้วก็เดินทางสะดวกครับ
ค่ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกโรงเรียนนี้ให้น้องเรียนนะคะ
ก็ เชื่อมั่นในการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะ ว่าจะสามารถที่จะทำให้น้องเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วก็ โรงเรียนค่อนข้างมีชื่อเสียงอะค่ะจากที่ดูจาก ทุกคนที่เขาแนะนำมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ใกล้บ้านแล้วก็สามารถรับส่งน้องเดียได้ สะดวกอะค่ะ
แล้วทำไมคุณพ่อถึงให้น้องเรียน English Program ที่โรงเรียนนี้เหรอคะ
เพราะว่าตอนเราดูโรงเรียนทั่วๆไปในรอบๆนี้นะครับเราศึกษาด้านวิชาการด้านกิจกรรมของโรงเรียนเกี่ยวกับด้าน English Program แล้วโดยเฉพาะสตรีวิทย์ เป็นโรงเรียนที่เป็นสหศึกษาผมมีลูกสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคนก็อยากจะให้ทั้งคู่ได้เรียนที่เดียวกัน นะครับจึงเลยเลือกสตรีวิทย์เป็นแหล่งที่ เป็นโรงเรียนที่ให้ ลูกทั้งสองมาเล่าเรียนที่นี่ครับ
Why did you choose this school?
I like the environment of this school and style of teaching and learning of this school. And for me, it is convenient to travel.
Because this school is famous and I think this school good teaching and recruit talent the teachers.
I would like to study in a nice environment and I think it have a lot of facility in this school like computer room, lab and playing field and other.
ค่ะ ตั้งแต่น้องได้มาเรียนโครงการ English Program ของโรงเรียนนี้น้องมีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง
ครับก็ได้ทักษะภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับการพูดการติดต่อการสื่อสารการเขียนการอ่าน ในการเข้าใจภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นเลยครับ
ก็คือ น้องฟังแล้วก็ พูดภาษาอังกฤษโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษเก่งมากขึ้นจากปกติเนี่ยน้องจะไม่กล้าที่จะโต้ตอบหรือว่าเวลาใครถามเป็นภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยน้องจะไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะตอบไม่ได้อะไรไม่ได้ แต่มาเรียนที่เนี่ย เพียงระยะเวลายังไม่ถึงปีเนี่ยน้องสามารถที่จะ ร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษ ฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรโต้ตอบไม่ว่า จะ ใครจะถามเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า ญาติพี่น้องที่ว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยถามเป็นภาษาอังกฤษน้องโต้ตอบได้หมดเลยอะค่ะ ก็ดีใจอยู่อะค่ะ
โอ้เยอะเลยครับพูดภาษาอังกฤษได้ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจเพื่อนผมมาจากต่างประเทศคุยกันรู้เรื่องครับเด็กๆสามารถโต้ตอบให้กับเพื่อนๆได้เป็นความภูมิใจของพ่อแม่ครับ
Could you tell me your impressions regarding the English program?
I wasn't disappointed I chose to study at here. I get a lot of things from this school, and this school has made me more disciplined and have more responsibility.
I feel all teachers teaching well.
I feel happy with good friend and my teacher, and I feel good. I have a lot of experience when I'm studying in English program.
The teacher is friendly with everyone and it make me happy when I study with them. And the school make a various activity to the student.
คุณพ่อช่วยเล่าความประทับใจของโครงการ English Program ของโรงเรียนสตรีวิทย์3ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับน้องมีพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็มีความรับผิดชอบต่องานที่ครูสั่งไว้ให้เพิ่มมากขึ้นครับ
คุณแม่ช่วยเล่าความประทับใจถึงการที่น้องได้เข้ามาเรียนโครงการ English Program ของโรงเรียนนี้ได้ไหมคะ
ก็ประทับใจในครูผู้สอนนะคะ เพราะว่า เวลาแม่ดูจากการเรียนออนไลน์เนี่ยครูผู้สอนแต่ละท่านเนี่ย เวลาสอนน้อง ครูจะแบบ ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเหมือนไม่มีความกดดันในการที่จะเรียน อยากให้เด็กนักเรียนเรียนอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องสามารถที่จะแบบโต้ตอบครูโดยไม่มีความ เกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องสามารถที่จะแบบว่า พูดเป็นประโยคโต้ตอบได้ดีมากอะค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ภูมิใจว่าได้ภาษาอังกฤษเก่งกว่าปกติเยอะมากค่ะ
คุณพ่อช่วยเล่าถึงความประทับใจของจากที่ลูกได้มาเรียน English Program ที่โรงเรียนนี้ได้ไหมคะ
ผมประทับใจทั้งครูไทยครูต่างประเทศนะครับ ที่ให้ความรักความอบอุ่นแก่เด็กๆ มีการสอนให้เด็ก รู้จักทั้งในห้องเรียนและข้างนอก มีการเข้าแคมป์ นะฮะจัดทริปเข้าแคมป์ทำให้เด็กเรียนรู้ประสบการณ์ มีทริปไปต่างประเทศทำให้เด็กอยู่ด้วยตัวเองได้ โดยพ่อแม่ไม่ต้องไปดูแล นะครับ ผมถึงจะขอบคุณโรงเรียนทั้งครูทุกๆท่านนะฮะที่สามารถดูแลลูกๆหลานๆของพวกเรา ให้มีประสิทธิภาพที่ออกไปสู้กับโลกภายนอกได้ครับ
What would you tell the students who are going to study in this program next year?
I want to tell that if you are interested in learning English, I highly recommend you to study at this program because I am the one who doesn't understand grammar, but when I met a teacher is that willing me to teach and educate me. I really enjoy to learning English. And lastly, I hope that you want to come to study at this program.
I want to tell you, you don't have to worry about study because if you determine, you will pass.
If you come to study English program in this school, you get a lot of fun experience and we have a lot of interesting things waiting for you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ